อ้าว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมก่อนดีกว่า
อืม
เดี๋ยวกันช้า
เอาต่อเลย
ช้าไปเลยก็ช้าไปเลย แม่ช้าสิ เดี๋ยวก็ช้าหรอก
ไม่ช้าหรอกอยากรู้ว่าป้องจะต่อยังไง
โอ้ย เบื่อแล้วมันมันผิดข้างเหรอ
เนี่ยขอดูหน่อย อืม ต่อตรงรูนี้
อ๋อมันตัดตรงรูเนี่ย
อืม
ทำไมมันหลุด
ไม่นั้นป้องใส่แขนก่อนก็ได้ครับ แล้วค่อยใส่มือ ใส่แขนก่อน
ไอแขน
อืม ใช่ แขนคือเอาตรงนี้ใส่ เนี่ย ใส่ตรงรูเนี่ย
อ๋อ
อืม
หึเอามาต่อยาก อืม ได้แล้วเอา
อืมอืม
ขอบคุณตอนนี้ครับ
อืม
วันนี้เราต่อเลโก้
อืม
เราเลโก้ Harry Potter วันนี้นะครับ
อืม ครับ
ขอวันนี้
กดแน่นเลยครับลูก
อือหือ
ให้มันดังแป๊ก
ปักแล้ว
แป๊กอะอะช่วยช่วยช่วยนิดนึง
โอ้มันยากแบบนี้มันต่อยาก มันไม่เคยเลย เพราะว่าป้าไม่เคยเดี๋ยวก่อนสิอ๋อแล้วถ้ามันหลุด
ก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยใส่ไม้
อ้าว
อืม อืม
มันเจ็บจังทำไมเผื่อ
อะเขาเอามาเผื่อ
เผื่อ
เอามาเผื่อใช่
ทำไมเขาบอกเผื่ออ้าวปิดได้
เผื่อมันหายครับ
อ้าวปิดไว้เหรอ
อืม
ปิดได้เหรอ
ปิดได้
เออมันเตะ
โอเค
อ๋อเก็บไว้ได้สิ
อะ ไม้กายสิทธิ์เขาก็เผื่อมาเนี่ย
นี่ไงแม่
เก็บไม่ได้
ไม่เก็บ
ไม้กายสิทธิ์ยาวกว่า
ขอหน่อย
อะติดไม้กายสิทธิ์เลย
อ่ะไม่ได้
ใช่
อ๋อซื้อของนี่ไงอ้าวแม่ให้หนูหน่อย
เอาเมื่อกี้ก็แปะได้อยู่เนี่ย อืม ติดไม้กายสิทธิ์ที่มือเลยลูก
ทำไมมันไม่ยอมเข้า ทำไมแม่ อ๋อใส่ตรงตู้ดีกว่า นี่ไง
อืม ไหนเอามาให้แม่ดูดิ โชว์หน่อย โชว์หน่อย
อ้าวว่าเสร็จจริง เดี๋ยวต่อก่อนดิโอ้ย กูตกเลย กูตกเลย
อะไรนะ
นี่เสร็จแล้วฮะอืมของอ่ะ ของ ของไหน โอเค เอาปิดได้แล้ว
ได้แค่นั้นนะครับลูก
อ่ะ อ่ะอ่ะมันสามารถเปิดได้
อืม
มันมันเข็ดแล้ว
ไหนเอาหน้ามาให้ดูหน่อย
เอา กาเฟ่ไม่ทานหรอกเอ๊ะ
Alohomora.